ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะคุณได้รับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ
สวัสดีครับ ผมนายปฏิวัติสาลายแยม
สุกี้ชาบู
เป็นผู้เข้าประกวด ขับร้องเพลงกล่อมลูกอีสาน
นะคะมารับ
เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
กองอำนวยการนะคะ
โอ้ลูกหลาโอ้เป็นอย่างน้อลูกหลาคนเก่ง ว้า ว้า ว้ายว้ายว้ายโอ้มาเหี่ยวตัวนี้ห่วยโอ้ลูกหลาโอ้ยกอดอเลยโอ้ยนอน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 คนเก่งเด้อ โอ้ยน้อง โอ้ยเหี่ยวพร้อมตัวนี้โอ้ย
โชคดี
จังมันคือพอมันเนาะ
ในค่ำคืนนี้ค่ะ
เอาออกมา
และผู้โชคดี
อุ้มลูกออกมาก่อนเปลี่ยนผ้าอ้อมเปลี่ยนแพมเพิร์สสเกิน
เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม หนึ่ง จุดจุดค่ะ
ลูกหลาเอ้ย พักหมเหียนยิ้มทางเจ้าเย่าเป่าเหยียบยำเดือ บัดมันทอดยอดขาวบัดมันเท่ายอดขึ้น ยั่งสิโออาวคุณเดหลา คุณของพ่อแม่นี่นักเกิงหินผา หาแนวซ่าแนวเสียงสังเก่งบ่มีได้ตัวลูก นอนสาลูกหลา พอสิกอม
ไฟฟ้านะคะ สะดวกมารับไหมคะ
เออ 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 เออ
นี้นะคะ
นอนสาลา ลับตา จวย จวย
และขอขอบคุณคุณวิษณีรอบรู้นะ
เพิ่นมา ขายกล้วยพอสิซื้อ ให้กิน
นะคะตอนนี้ผู้โชคดีสามท่านในค่ำคืนนี้แต่
เพิ่นมา ขายดินพอสิซื้อ ให้อยู
ไปจนถึงวันที่สิบธันวาคมนี้ค่ะซึ่งก็จะมี
่ เพิ่นมา ขายอูพอสิซื้อ ให้นอน
ทุกรางวัลที่อยู่ในกล่องค่ะเราจะนำไป
เพิ่นมา ขายหมอนพอสิซื้อให้เล่น
หนึ่งหมื่นบาทกันอีกเช่นเคยและสำหรับ
เจ้า อย่าให้ อย่าแอวอย่าวอน
หรือจะเป็นผ้าต่างๆรวม
ถึงยามนอนอย่าอ่อนกินข้าว
คัมโบเดียเวียดนาม
แม่ ไปให้กะยังบ่ทันมา
ที่อยากจะได้เครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นผู้โชคดี
แม่ ไปนากะยังบ่ทันโคง
ใช้ไฟฟ้าและ
ตรงลงตรงลงตรงลงตรงตรง ลงตรงลงตรงลงตรง ลงไปทงเก็บปูเก็บปลา ลงไปหน้าคอนมาหลังโกง
หรือจะเป็น
ถอกใส่ดง ปูน้อยนีบหำ
ให้การแสดงหรือความบันเทิงสำหรับทุกท่าน
โอนซาลงกะตกทงน้องบัว
กิจกรรมกันด้วยนะคะและ
คุยตกผัวอีแม่ผัวตกน้ำ กำกำปั้น ไปใส่แม่หมอ แม่ หมอเอ้ยกะส่วนพาส่วนเจ้า ขัวเข้าเมา ไปใส่เฮียนหลวง เก็บผักสวงไปใส่ เฮียนหน่อย ลูกอีซอยตำหูกพาดพา นอนตาแข็งกาอยู่โกกไม่ เนิ
จึงไปศึกษาจึงไปรับสั่งเลขท่านจัง
ง โกกไม่เนิงเป็นป่าแส แล
ปีที่แล้วมาปี
เข้า ป่าแก่เขากาแน่เสียมใส
จากกิโลจังสินะครับ วิธีไปพ่อย่ำงู
เข้าป่าไผ่เขากาสาดเสียมน้ำ
สถานที่อันนี้เป็นความเชื่อนะครับพี่น้องท่านใดไม่
ไทยเมืองลางคอนหมอไป ขาย
นะครับเงินที่พี่น้องอยู่ร่วมกันกับ
เป็นหญิงเป็นชายกันอ่อนเดือลา
เจ้าแม่พญางูนี่ซื้อของเพิ่น
แม่ ไปให้สี่หมกไข่มาหา
สิบกิโล
พอไปหน้า สี่หาป่ามา ปอน
ได้ยี่สิบเอ็ดปี ยี่
แม่เลี้ยงมอนเก็บมอนมาใส่
เจ้าแม่พญางูก็ก็เชิญเลยนะครับ
แม่เลี้ยงไก่ ตรงแห่แกบตรงหำ
งวดนี้ว่าถือเอาไว้
นอนสาพอเดือลับตาสาพอเดือ
งวดหน้านี่อย่าลืมเด้ออายุเจ้า
นอนอุภาสองว่าแม่เจ้าตำ
บอกเลขบอกอายุ
นอนอูไม่ สองปองพ่อเจ้าสาร
ยายบัว
เออ เออ เออ
เพิ่นประกาศขายที่ดิน
เออ เอ อ นอนเด้อ รับแล้วลูกครับขอบคุณครับ